สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องทศนิยม เราจะระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือและเขียนในรูปทศนิยมกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 23 ข้อ 2 ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือ ข้อ 1 4.5 ให้ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือ ให้ดูจำนวนทางด้านหน้าก่อนนะคะเป็น 4 เราจะระบายสีเต็มรูปทั้งหมด 4 รูป ระบายสีรูปที่ 1 ระบายสีรูปที่ 2 ระบายสีรูปที่ 3 ระบายสีรูปที่ 4 4.5 เราระบายสีเต็มรูปทั้งหมด 1 2 3 4 4 รูปต่อไปจุด5ก็คือระบายสี 5 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน นับสิคะแบ่งเป็นกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันเราต้องระบายสี 5 ส่วน ระบายสี 1 2 3 4 5 ระบายสี 5 ส่วน จากทั้งหมด 10 ส่วน ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือ ก็เริ่มจากจำนวนเลยค่ะ ก็คือ 4 ต่อไป จุด ต่อไป 5 ข้อ 1 4.5 ระบายสีเต็มรูปทั้งหมด 4 รูป 1 2 3 4 และระบายสี 5 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 4.5 ข้อ 2 1.8 ให้ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือ 1 เป็นจำนวนนับเราจะระบายสีเต็มรูป 1 รูป ระบายสี 1 รูป จุด8ก็คือ ระบายสี 8 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน ต้องระบายสี 8 ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 1.8 ก็คือระบายสีเต็มรูป 1 รูป และระบายสี 8 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน เขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ว่า 1 ต่อไป จุด ต่อไป 8ข้อ 2 1.8 ต้องระบายสี 1 รูปกับ 8 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วนเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 1.8 ข้อ 3 3.0 ให้ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือ 3 เราก็จะระบายสีเต็มรูปทั้งหมด 3 รูป ระบายสีเต็มรูป รูปที่ 1ระบายสีเต็มรูป รูปที่ 2ระบายสีเต็มรูป รูปที่ 3จุดศูนย์ก็คือไม่ต้องระบายนะคะที่เหลือ 3.0 ก็คือระบายสีเต็มรูปทั้งหมด 3 รูป เขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ว่า 3 ต่อไป จุด ต่อไป 0 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 3.0 ข้อ 3 3.0 ระบายสีเต็มรูปทั้งหมด 3 รูป เขียนเป็นตัวหนังสือ 3.0 ข้อ 4 2.9 ให้ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือ 2 เราต้องระบายสีเต็มรูป 2 รูป ระบายสีเต็มรูป รูปที่ 1 ระบายสีเต็มรูป รูปที่ 2 จุด9ก็คือต้องระบายสี 9 ส่วน จากทั้งหมด 10 ส่วน แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน ต้องระบายสี 9 ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2.9 ต้องระบายสีเต็มรูป 2 รูป และระบายสี 9 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 2 ต่อไป จุด ต่อไป 9ข้อ 4 2.9 ต้องระบายสีเต็มรูป 2 รูป และระบายสี 9 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 2.9 ข้อ 3 เขียนในรูปทศนิยม ข้อ 1 เศษ 36 ส่วน 10 ให้เขียนในรูปทศนิยม เศษ 36 ส่วน 10 ให้ดูตัวเศษนะคะ ตัวเศษเป็น 36 ให้เขียน 36 ไว้เลยค่ะ มาดูตัวส่วน ตัวส่วนเป็น 10 มี 0 1 ตัว เราจะนับ 1 นับจากทางขวามาทางซ้ายนะคะ นับ 1 ใส่จุด นับ 1 ใส่จุด นับ 1 ใส่จุด มี 0 1 ตัว เราก็นับ 1 ตำแหน่ง นับ 1 ใส่จุด เราก็จะได้ว่าเศษ 36 ส่วน 10 เท่ากับ 3.6 ข้อ 2 เศษ 794 ส่วน 10 ให้เขียนในรูปทศนิยม ตัวเศษเป็น 794 เราเขียนตามตัวเศษเลยค่ะ 794 ตัวส่วนเป็น 10 นะคะ มี 0 1 ตัว เราจะนับ 1 ตำแหน่ง ใส่จุด นับจากทางขวานะคะ นับ 1 ใส่จุด นับ 1 ใส่จุด เศษ 794 ส่วน 10 เขียนในรูปทศนิยมก็จะได้ว่า 79.4 ข้อ 3 เศษ 208 ส่วน 10 เขียนในรูปทศนิยม ตัวเศษ 208 เราเขียนไว้ก่อนเลยค่ะ 208 ตัวส่วนเป็น 10 มี 0 1 ตัว เราจะนับจากทางขวา 1 ตำแหน่งแล้วใส่จุด นับ 1 ใส่จุด นับ 1 ใส่จุด เศษ 208 ส่วน 10 เขียนในรูปทศนิยมได้ว่า 20.8 ข้อ 4 เศษ 3,145 ส่วน 10 ให้เขียนในรูปทศนิยม ตัวเศษเป็น 3,145 เขียนไว้ก่อนเลยค่ะ 3,145 ตัวส่วนเป็น 10 มี 0 1 ตัว เราจะนับ 1 ใส่จุดนับจากทางขวานะคะ นับ 1 ใส่จุด นับ 1 ใส่จุด เศษ 3,145 ส่วน 10 เขียนในรูปทศนิยมได้ว่า 314.5 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ